สิ่งใดที่เราควรพัฒนาเพื่อความก้าวหน้าในการทำงานมา pick a card กันนะคะ เลือกเบอร์ 1 2 หรือ 3 ค่ะ มาดูกันนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ขอเริ่มที่เบอร์ 2 ก่อน สิ่งที่ควรนำมาใช้เพื่อพัฒนาตัวเอง ความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียใหม่ๆ ความกระตือรือร้นในการทำงาน เมื่อคนถามหาความร่วมมือ เราจะยกมือขึ้น เพื่อจะเข้าร่วมทันที เป็นไพ่ของเด็กหน้าห้องค่ะ เข้าร่วมทุกสถานการณ์และมีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ เบอร์ 3 ค่ะ คุณเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็มักจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา วิธีที่จะทำให้คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็คือเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เห็นสิ่งที่คุณทำได้ ลงมือทำมันไป แล้วเมื่อคุณต้องขอความช่วยเหลือจากใคร ก็อย่ารู้สึกผิด รู้สึกอายว่าทำไมเราต้องไป ขอร้องคนอื่นนะคะ ลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน เบอร์ 1 ค่ะ การเปิดใจให้กว้าง ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ ไม่หวงวิชาไม่หวงความรู้เนาะใครมาถามไถ่อะไรก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือค่ะ ก็จะทำให้คุณสามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ สนใจที่จะเปิดไพ่ด้วยกันก็ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ หรือคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยค่ะว่าดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไง